ครับสวัสดีครับผมนายสุวิทย์จันทวรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าจังหวัดหนองบัวลำภูนั้นได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากร มนุษย์นะครับเป็นอันดับต้นๆเป็นประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัด ประเด็นหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่ง เราก็ได้มีการ พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับหรือนวัตกรรม มีการทดลองใช้ นวัตกรรมต่างๆใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะในเทศบาลตำบลโนนสะอาดนะครับซึ่ง ได้มีการใช้นวัตกรรมหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเรื่องของการดูแลคน สูงอายุในเรื่องของการใช้นวัตกรรมในการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างการปรับปรุงถนนหรือการแจ้ง ซ่อมแซม ไฟฟ้าที่ขัดข้องซึ่งก็ได้ดำเนินการมาเกือบ2ปีแล้วนะครับทางจังหวัดเห็นว่าแอปพลิเคชันนะครับที่เราทดลองใช้ก็คือ Smart Kids ที่ได้ดำเนินการไปแล้วจึงได้มีการขยายผลให้ใช้กับ ทั้งจังหวัดกับทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในการดำเนินการดังกล่าวนี้ก็มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับมีการ ออกแบบร่วมกันนะในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนักวิชาการศึกษาครูและก็ผู้ดูแลเด็ก ตลอดจนผู้ปกครองของเด็กด้วยนะครับและก็จังหวัดนะครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูจึงได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและศูนย์สารสนเทศเพื่อส่งเสริมการพัฒนาเมืองได้จัดทำ MOU ร่วมกันเพื่อเป็นกรอบแนวทางความร่วมมือในการพัฒนานวัตกรรมหนองบัวลำภู Smart Kids โดยมีแผนในการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาในทุกระดับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหนองบัวลำภู Smart Kids คือนวัตกรรมด้านการศึกษาปฐมวัยที่ประดิษฐ์คิดค้นเพื่อนำมาใช้แก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยแนวคิดริเริ่มของจังหวัดหนองบัวลำภูต้องการแก้ไขปัญหายกระดับมาตรฐานและการติดตามการจัดอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพลดภาระการทำงานด้านเอกสารสร้างช่องทางการสื่อสารแบบอัตโนมัติในระบบเรียลไทม์ นวัตกรรม Smart Kids เป็นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนที่ทำงานร่วมกับ QR Code ประจำตัวเด็ก ระบบ AI ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน จะทำหน้าที่ประมวลเช็คชื่อ ข้อมูลการมาเรียน และส่งการแจ้งเตือนเข้าตรงไปยังมือถือของผู้ปกครองโดยตรง ทั้งในเรื่องของการมาเรียน ผลการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การบันทึกอุณหภูมิ เพื่อคัดกรองโควิด ในส่วนของความสามารถด้านการบริหารศูนย์ มีฟังก์ชันการทำงาน ให้คุณครูผู้ดูแลเด็ก บันทึกการจัดการเรียนการสอน บันทึกการดื่มนม บันทึกการจัดเมนูอาหารกลางวัน โดยมีเมนูอาหารตามมาตรฐานไทยสคูลลันช์และสามารถคำนวณแคลอรี่ สารอาหารให้ผู้จัดการอาหารกลางวัน ได้ใช้เป็นข้อมูลในการจัดการด้านโภชนาการ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส และยังมีความสามารถในการออกรายงานตามมาตรฐาน จังหวัดหนองบัวลำภูได้เล็งเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนผ่านระบบราชการ จากระบบเอกสารมาเป็นระบบดิจิตอลทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และตอบสนองในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ชาวหนองบัวลำภูได้อย่างรวดเร็ว ตรงจุดสามารถติดตามได้ ซึ่งในท้ายที่สุดก็จะส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่อยู่ได้กินดี และมีความสุขตามยุทธศาสตร์ชาติมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน